อ้าวลูกๆหนูตากผ้าเหรอ
ก็ตากผ้าหน่อยสิคะ ถามได้ ใช่ใช่แม่ตาบอดหรือไง
ทำไมลูกพูดกับแม่แบบนี้แม่เป็นคนเลี้ยงหนูมานะ
และหนูอ่ะได้ขอแม่มาเกิดหรือไง ฮะ เบื่อเสียงนกเสียงกาแถวนี้
ทำไมลูกไม่รักฉันถ้าลูกไม่รักฉันฉันจะอยู่ที่นี่ไปทำไมฉันจะเก็บของออกจากบ้านดีกว่า <laughs>
อืม อร่อยจังเลยโกโกโร่เนี่ย งั้นมาให้ฉันกินด้วยสิ อันนี้ อืม
อ้าวลูกกินอะไรกันหรอ
เฮ้ย เห็นแล้วก็น่าจะรู้นี่คะ ก็โคโคโร่ไง
อ้าวก็แม่ไม่รู้นี่ลูกหนูจะเสียงดังทำไม
เฮ้ย น่าเบื่อจังเลยแม่ อย่ามาวุ่นวายได้ไหม ไปกันเถอะ อืม
ปิ่นมุกใบหยกทำตัวไม่น่ารักเลย
วันนี้มีความสุข เรามาตากผ้ากัน ได้
อ้าวลูกๆหนูตากผ้าเหรอ
ก็ตากผ้าหน่อยสิคะ ถามได้ ใช่ใช่แม่ตาบอดหรือไง
ทำไมลูกพูดกับแม่แบบนี้แม่เป็นคนเลี้ยงหนูมานะ
และหนูอ่ะได้ขอแม่มาเกิดหรือไง ฮะ ไปดีกว่า เบื่อเสียงนกเสียงกาแถวนี้
ทำไมลูกไม่รักฉันถ้าลูกไม่รักฉันฉันจะอยู่ที่นี่ไปทำไม <laughs> ฉันจะเก็บของออกจากบ้านดีกว่าไปอยู่สวนสาธารณะใกล้ๆนี่แหละ <laughs> ลูกไม่รักฉันเลยเวลาฉันไปถามอะไรลูกก็ผลักใส่ฉันตลอด <laughs> ฉันตัดสินใจแล้วฉันจะอยู่สวนสาธารณะนี้แหละ
คุณแม่ คุณแม่ ตื่นได้แล้วค่ะ คุณแม่
ฮะ อะไรอะทุกคน
คุณแม่คะ ทำไมคุณแม่มาอยู่ที่นี่
นี่คุณหนีออกจากบ้านอย่างนั้นเหรอ ทำไมคุณถึงหนีออกจากบ้าน
ฉันก็หนีออกจากบ้านนะสิ ก็เพราะลูกใจร้ายกับฉันยังไงล่ะ ฉันไปถามอะไร ลูกก็ตะคอกใส่ฉันตลอดเลย ฉันก็เลยหนีออกจากบ้าน
หนูขอโทษนะคะคุณแม่ที่ทำตัวไม่ดีใส่คุณแม่ แล้วก็ใจร้ายกับคุณแม่จนแม่ต้องหนีออกจากบ้าน
กลับบ้านเถอะนะคุณนะ ยกโทษให้ลูกได้แล้ว ลูกสำนึกผิดไปแล้ว
ก็ได้ก็ได้ แต่ลูกห้ามทำกับแม่แบบนี้อีกนะ
ไปลูกไป
เออ
โอ๊ย
เฮ้ย <laughs>
เฮ้ย โอ๊ย ลูกไม่รักฉันเลย ชอบแกล้งฉันตลอดเลย เฮ้ย เสือนี่ หนีดีกว่า
เฮ้ย แม่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นี่นา แกล้งแม่ดีกว่า เออ
โอ๊ย ปิ่นมุกใบหยก
เย
ทำแบบนี้ทำไมลูก
้
มันโดนหัวแม่เลยเนี่ย รู้ไหม หนูตั้งใจหรือเปล่าเนี่ย
เออคุณแม่คือพวกหนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ ถ้าตั้งใจอ่ะมันต้องแบบนี้
เอ้ย ลูก ทำไมทำกับแม่แบบนี้
<laughs> ไปกันเถอะ
โอ๊ย ไม่น่ารักเลยปิ่นมุกใบหยกเนี่ย แกล้งแม่ได้ยังไง เฮ้ย เปลี่ยนหลอดไฟดีกว่า
เฮ้ยไปโยกแกล้งแม่กันแม่ จะดีเหรอเราแกล้งแม่มาทั้งวันแล้วนะ แต่ฉันน่ะอยากแกล้งแม่อีกอ่ะไม่สะใจเลย พอเถอะสงสารแม่ เธอมันกระจอกใบหยกดูฉันนี่
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย โอ๊ย
อุ๊ยแม่
โอ๊ย
หนูขอโทษนะคะ เจ็บไหมอีอี แม่เป็นอะไรไหมคะลุกขึ้นเถอะค่ะ
โอ้ โอ้ปิ่นมุกใบหยกแกล้งแม่ทำไมลูก
หนูไม่ได้แกล้งแม่นะคะปิ่นมุกนั่นแหละแกล้งแม่เป็นคนทำอ่ะ เฮ้ยใบหยกเธอนั่นแหละเป็นคนทำอย่ามาใส่ร้ายฉัน เออแม่หนูไม่ได้เป็นคนทำจริงๆนะคะ
แม่ไม่สนหรอกว่าใครจะเป็นคนทำ แต่ถ้าลูกเป็นแบบนี้แม่ก็จะไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยแม่จะหนีออกจากบ้านหรือเปล่านะ รอดูแม่กันเถอะเผื่อแม่ออกมาเราจะได้ขอโทษ เฮ้ย รอแม่นานแล้วนะเนี่ย
ไอ้ลูกมัวเต้นอะไรอยู่ เมื่อกี้น่ะแม่เก็บของและเข็นออกไปด้านนอกแล้ว เราต้องสะกดรอยตามแม่ไปแล้วไปลูก
ไปกันเถอะค่ะ
ลูกไม่รักฉันเลย ชอบแกล้งฉันตลอดเลย กลัว ปิ่นมุกใบหยกแกล้งฉันตลอดเลย แบบนี้ต้องไปอยู่ในป่าละ ฮะ นี่มันในป่านี่ เราจะกลับไปดีไหมเนี่ย ไม่กลับดีกว่า เพราะว่าถ้าเรากลับบ้านไปลูกก็แกล้งเราเหมือนเดิม เฮ้ย เสือนี่ หนีดีกว่า เฮ้ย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 
คุณแม่ คุณแม่
ว้าว ว้าว
นี่คุณ ลูกๆ มาที่นี่ได้ยังไง
ก็พวกเราน่ะ แอบสะกดรอยตามคุณมาตลอดเลยคุณหนีออกจากบ้านอย่างนี้ได้ยังไงไม่สงสารลูกๆเหรอ
ลูกๆสิ ควรจะสงสารฉัน เพราะลูกๆแกล้งฉันตลอดเลย ปิ่นมุกใบหยกเนี่ย ใจร้ายกับแม่มาก
หนูผิดไปแล้วค่ะคุณแม่ หนูเนี่ยไม่น่าแกล้งแม่เลย ใบหยกเป็นคนบอกให้หนูแกล้งค่ะ
ยังไงเรื่องมันก็ผ่านมาแล้วขอโทษแม่เลยลูก
แม่คะพวกหนูขอโทษค่ะ
แม่คะ พวกหนูขอโทษค่ะอ่าอ่าแม่ยกโทษให้ค่ะ
อ้าวดีแล้วดีแล้วทุกคนเลย
เมื่อไหร่พวกหนูจะได้กิน เค เอฟ ซี บ้างคะแม่
โห ก็มันแพงนี่ลูก
ถ้าแม่ไม่มีปัญญาซื้อ เค เอฟ ซี แม่ก็ไม่มีปัญญาเป็นแม่ของพวกหนู
หืม น่ากินจัง แบบเนี้ยสวรรค์ชัดๆไม่ต้องกลับบ้านก็ได้
อ้าว คุณแม่ คุณแม่จะมานั่งด้วยทำไมคะ
อ้าว ก็โซฟามีต้องกว้าง ให้แม่นั่งด้วยสิลูก
แต่ว่าคุณแม่ยังไม่ทำกับข้าวให้พวกหนูกินเลยนะคะ
อ้าว อยู่ในห้องครัวก็มีปิ้งไก่อยู่นี่ลูก
ฮะ ปิ้งไก่อีกแล้วเหรอคะแม่ หนูอยากกิน เค เอฟ ซี มากกว่า วันไหนวันไหนก็กินแต่ปิ้งไก่อะเมื่อไหร่พวกหนูจะได้กิน เค เอฟ ซี บ้างคะแม่
โห ก็มันแพงนี่ลูก แม่ไม่มีปัญญาซื้อหรอก
ถ้าแม่ไม่มีปัญญาซื้อ เค เอฟ ซี แม่ก็ไม่มีปัญญาเป็นแม่ของพวกหนู ใช่ค่ะ อย่ามานั่งใกล้พวกหนูเลย จะไปไหนก็ไปเถอะแม่ เฮ้ยปิ่นมุกพูดกับแม่แรงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่แรงเกินไปหรอกแม่ก็ต้องโดนแบบนี้ซะบ้าง ใช่
หนีออกจากบ้านดีกว่า ไปพร้อมกับเวฟแต่งเต็มระบบสีน้ำเงิน อยู่ใน เค เอฟ ซี ดีกว่า เค เอฟ ซี สาขานี้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีทั้งแอร์เย็นๆ แล้วก็มีของกิน เราอยู่นี่ได้หลายวันเลย หืม น่ากินจัง กดซอสเองได้ด้วยอ่ะ อืม อืม เค เอฟ ซี อร่อยจังเลยอ่ะ แบบเนี้ยสวรรค์ชัดๆ ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ อืม คิดถึงลูกจัง ของอร่อยอร่อยแบบเนี้ย อยากให้ปิ่นมุกใบหยกได้กินด้วยจังเลย แต่ปิ่นมุกใบหยกใจร้ายกับเรานี่นา อืม แต่ยังไงก็เป็นลูกของเรา ซื้อกลับบ้านไปให้ปิ่นมุกใบหยกดีกว่า อ้าวลูกๆ
คุณแม่ แม่ไปไหนมา
นี่พวกลูกทำอะไรกับคุณอีกแล้วเนี่ย
จริงๆ แม่น่ะหนีออกจากบ้านนะลูก เพราะแม่เสียใจที่หนูว่าให้แม่ แม่ก็เลยหนีออกจากบ้านน่ะ แต่พอแม่กิน เค เอฟ ซี สักพัก แม่ก็รู้สึกว่าแม่อยากให้หนูกินด้วย แม่ก็เลยกลับมาบ้านเรายังไงล่ะลูก
นั่นไงนั่นไงปิ่นมุกใบหยกอย่าว่าให้แม่แบบนั้นกำลังทรัพย์เราไม่ค่อยมีเงินเราไม่ค่อยมีเราจะอยากกินแต่ เค เอฟ ซี ไม่ได้นะลูกดีแล้วล่ะที่กลับมานะคุณกลับมาพร้อมกับ เค เอฟ ซี ด้วย
ขอบคุณค่ะแม่ พวกหนูไม่น่าพูดแบบนั้นกับแม่เลย ต่อไปนี้พวกหนูจะระวังคำพูดให้มากขึ้นค่ะ พวกหนูขอโทษค่ะคุณแม่
ดีแล้วล่ะลูก
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับนี่เลยนี่นี่นี่เยอะแยะมากมายเลยไปกดติดตามทุกช่องเลยสนุกแน่นอนวู้ฮู้